ขโมยเงินไปเท่าไหร่ครับ
แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาท แล้วเพื่อนผมต้องติดคุกกี่ปีครับ
สามสิบปี
อย่ายอมนะใครอย่ายอมสามสิบปีอย่ายอม ผมขอเวลาสักครู่นะครับ คุณตำรวจ นิกกี้ ไม่ต้องห่วงนะเพื่อน ไม่ว่ามึงจะผ่านอะไรมามึงจำคำนี้ไว้เสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มึงคือเพื่อนกู ครั้งแรกเป็นไงมีคนมาทวงตังค์มึง กูก็ช่วยออกตังค์ให้สองพัน ครั้งที่สอง มึงไม่มีจู้กับเขา เขามาต่อยมึงแต่กูรับแทนเอาไว้ได้ทุกดอกไอ้นั่นก็ต่อยแม่นเหลือเกิน ครั้งนี้มึงก็ไม่ต้องห่วง มึงไปขโมยตังค์เขามาหนึ่งแสน คุกอีกสามสิบปี นิกกี้เพื่อนรักเดี๋ยวกูซื้อบัวลอยไปฝากนะถ้ามึงติดคุกอะ
เอาไอ้ไผ่ถ้ามึงพูดเองไม่ใช่เหรอว่ามึงจะไม่ทิ้งกูอะ
มึงบ้าหรือเปล่าใครเพื่อนมึงโอ้คุณตำรวจครับ